คู่มือมนุษย์ พุทธศาสนาในเหลี่ยมต่างๆ ศาสนาเกิดขึ้นบนโลกด้วยอำนาจของความกลัว และมีการปฏิบัติไปตามความกลัว คนป่าเดิมอาจจะกลัวฟ้าร้อง กลัวความมืด กลัวสิ่งต่างๆที่อยู่เหนือความเข้าใจ จึงแสดงออกในการยอมแพ้ หมอบกราบ และอ้อนวอนบูชา ต่อมาก็เลื่อนความกลัว ความทุกข์ที่เกิดจากการเกิดแก่เจ็บตาย และความหม่นหมองด้วยอำนาจของความอยาก ความโกรธ และความหลง แม้จะมีอำนาจหรือเงินทองมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถระงับอาการหรือความทุกข์เหล่านั้นได้ จึงมีผู้มีปัญญาที่พยายามหาทางเอาชนะการเกิดแก่เจ็บตาย หรือเอาชนะกิเลสต่างๆ นับว่าเป็นบ่อเกิดของศาสนาที่สูงขึ้นในทางปัญญา พุทธศาสนาก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงค้นพบวิธีที่จะทำให้หายกลัวได้ จึงเกิดวิธีปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ พุทธศาสนาแปลว่าศาสนาของผู้รู้ คือรู้ความจริงของสิ่งทั้งปวงได้ถูกต้อง โดยอาศัยสติปัญญา ความรู้ที่ถูกต้องเพื่อทำลายต้นเหตุของความทุกข์เหล่านั้น ส่วนพิธีบูชาบวงสรวงอ้อนวอนนั้น มิใช่พุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่ประสงค์การคาดคะเน มักจะตรงไปตรงมาตามที่มองเห็นด้วยปัญญา ไม่ต้องเชื่อผู้อื่น แม้จะมีคนมาบอกก็ไม่ให้เชื่อในทันที ต้องพิจารณาจนเห็นความจริง และพยายามทำให้ปรากฏผลด้วยตนเอง ศาสนาเหมือนกับของหลายเหลี่ยม แล้วแต่ใครจะถือหลักความคิดในแนวไหน ก็จะเห็นศาสนาเดียวกันในลักษณะที่แตกต่างกันออกไป คนไม่เหมือนกัน เมื่อมีปัญหาหนึ่งเกิดขึ้น จะเข้าถึงปัญหานั้นได้ตื้นลึกไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสติปัญญาของแต่ละคน โดยสติปัญญาสามารถเพิ่มขึ้นได้ทุกวัน ความเข้าใจในปัญหา ความเข้าใจในปัญหาก็จะเป็นไปตามสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น ธรรมะหรือของจริงที่มีมักถูกห่อหุ้มด้วยพิธีรีตองจนมิด เช่น กฐิน พระพุทธองค์ทรงมุ่งหมายให้ภิกษุทั้งหลายทำจีวรด้วยตนเองด้วยกันทุกรูปและพร้อมเพรียงกัน โดยลงมือทำด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องเป็นของเจ้าอาวาส ทรงมุ่งหมายให้พระทุกรูปหมดความถือเนื้อถือตัว สมภารหรือพระผู้ใหญ่ต้องลดตัวลงมาช่วยกันทั้งหมด ตั้งแต่การเย็บ การต้มแก่นย้อม รวบรวมเศษผ้า มาต่อกันเป็นจีวร นี่เรียกว่ากฐิน ไม่เกี่ยวกับฆราวาส แต่ในปัจจุบันกลับผิดเพี้ยนไปหมด เป็นพิธีที่หรูหราหาเงินสนุกสนาน พวกเนื้องอกนี้มีขึ้นมาใหม่ เรียกว่าพุทธศาสนาเนื้องอก เป็นเนื้อร้าย ปิดบังห่อหุ้มเนื้อดีหรือแก่นแท้ของพุทธศาสนา ให้ค่อยๆลบเลือนไป เนื้องอกนี้ได้งอกมาแล้ว นับตั้งแต่วันหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพาน และยังงอกเรื่อยๆ กระจายไปทุกทิศทุกทางจนกระทั่งบัดนี้ ในสายตาของนักศีลธรรมจะเห็นว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งศีลธรรมเพราะกล่าวถึงบุญบาป ความดีความชั่ว อีกส่วนหนึ่งสูงขึ้นไปเป็นสัจธรรมกล่าวถึงความจริงที่ลึกซึ้งนอกเหนือไปกว่าที่คนธรรมดาสามัญจะเห็นได้ ได้แก่เรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา หรือเรื่องของอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนควรจะรู้ นอกจากนั้นในฐานะที่เป็นศาสนา คือส่วนที่เป็นตัวระเบียบปฏิบัติ ได้แก่ศีล สมาธิ ปัญญา กระทั่งผลที่เกิดขึ้นคือความหลุดพ้น ในเหลี่ยมของจิตวิทยาเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด เป็นความรู้ที่แยบคายลึกลับกว่าความรู้ทางโลกปัจจุบัน นอกจากนั้นยังมีเหลี่ยมความรู้ซึ่งจัดได้ว่าเป็นปรัชญา คือสิ่งที่ทดลองไม่ได้ ต้องอาศัยการคำนวณไปตามหลักของการใช้เหตุและผล ถ้าเห็นต้องแจ้งประจักษ์ได้ด้วยตาใน เรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ได้ ความรู้เรื่องสุญญตา เป็นปรัชญาสำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรม แต่จะกลายเป็นวิทยาศาสตร์ทันทีสำหรับผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว พุทธศาสนาหลายข้อตรงกับหลักวัฒนธรรม และมีคำสอนอีกมากที่เป็นวัฒนธรรมของชาวพุทธ อย่างไรก็ตาม เหลี่ยมที่ต้องสนใจที่สุดก็คือเหลี่ยมที่เป็นศาสนา ซึ่งหมายถึงวิธีปฏิบัติโดยรวบรัดเพื่อให้รู้ความจริงของสิ่งทั้งปวง ว่าอะไรเป็นอะไร จนถอนความยึดถือต่างๆออกไปโดยสิ้นเชิง การกระทำเช่นนี้เรียกว่าได้เข้าถึงตัวพุทธศาสนาแล้ว อย่างน้อยที่สุด เราควรถือพุทธศาสนาในฐานะเป็นศิลปะแห่งการดำรงชีวิต คือเป็นการกระทำที่แยบคายสุขุมในการที่จะมีชีวิตเหมือนเป็นมนุษย์ คือควรมีความงดงามในเบื้องต้นด้วยศีลบริสุทธิ์ มีความงดงามในท่ามกลางด้วยจิตใจที่สงบเย็น และมีความงดงามในเบื้องปลายด้วยความสมบูรณ์แห่งปัญญา คือรู้แจ้งทั้งปวงว่าอะไรเป็นอะไร จนไม่มีความทุกข์เกิดขึ้น ผู้ดำรงชีวิตอยู่อย่างถูกต้องตามศิลปะแห่งการครองชีวิต เป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือสิ่งทั้งปวงที่เข้ามาแวดล้อม ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าพุทธศาสนานั้นมีหลายเหลี่ยมหลายมุม แล้วแต่ใครจะมอง พุทธศาสนาที่แท้ไม่ใช่หนังสือหรือคัมภีร์ ไม่ใช่เสียงบอกเล่าหรือพิธีรีตอง แต่เป็นตัวการปฏิบัติทางกายวาจาใจ ชนิดที่จะทำลายกิเลสให้ล่อยหลอหรือหมดสิ้นไปในที่สุด จนเกิดความรู้อันแจ่มแจ้ง สามารถทำอะไรให้ถูกต้องได้ด้วยตนเอง ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้น ตั้งแต่ต้นจนจบ นี่แหละคือแก่นแท้ของพุทธศาสนา